เนี่ยก็เรียกได้ว่าสามารถปฏิวัติ ประชาชนได้สำเร็จนะครับเข้ายึดกรุงดามัสกัสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประธานาธิบดีอาซัดข่าวล่าสุดก็คือลี้ภัยไปยังรัสเซียแล้วก็ประกาศวางมือทางการเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับร่วมพูดคุยวิเคราะห์กับดอกเตอร์รุสตั้ม หวันสูอาจารย์สถาบันสันติศึกษามอ.หาดใหญ่อยู่ในสายกับเราแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิครับ
ครับอาจารย์ครับสถานการณ์ในรอบนี้เรียกได้ว่าคือหลายคนเนี่ยจะบอกว่ามันเร็วมากใช้เวลาแค่สิบเอ็ดวันแต่ว่าจริงๆมันก็ย้อนหลังกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ย มากกว่าสิบปีนะอาจารย์ทีนี้ในช่วงสิบเอ็ดวันนี้แหละที่คนมองว่ามันเร็วมากรุกคืบเข้ามาทีละเมืองทีละเมืองจนกระทั่งถึงเมืองหลวงได้เนี่ย อะไรคือปัจจัยของเรื่องนี้ครับ
ครับผมครับ ตัวของรัฐบาลซีเรียนะของบาชาร์ อาซาดเนี่ยนะฮะ อยู่ในภาวะที่อ่อนแอ
ساحة الأموي.
นะฮะ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยหลังในการอาหรับสปริงเนี่ยเมื่อเริ่มต้นมีการประท้วงในซีเรียแล้วก็ มีการปราบปรามผู้ประท้วงอย่างหนักนำไปสู่สงครามกลางเมืองนะในซีเรียแล้วเนี่ย ในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยรัฐบาลซีเรียเนี่ยแทบที่จะเอาตัวรอดไม่ได้นะแต่จุดเปลี่ยนคือ สองพันสิบห้า นะเมื่อรัสเซียนั้นเข้ามาช่วยนะ ดังนั้นในรอบ สิบสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสรุปได้ว่านะรัฐบาลซีเรียนั้นเนี่ยไม่ได้เข้มแข็งนะแต่ว่ารัฐบาลซีเรียนั้นเอาตัวรอดอยู่รอดได้ในความขัดแย้งนี้เนี่ยนะเนื่องจากได้รับการสนับสนุนนะจากทางรัสเซีย จากทางอิหร่าน แล้วก็จากกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ใน เลบานอน นะ แต่ทีนี้พัฒนาการ ล่าสุดเนี่ย ปรากฏว่านะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวดเร็วในซีเรียนี้เนี่ยมันก็เกิดจากทั้งปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกก่อนนะเริ่มต้นที่ปัจจัยภายนอกนะดูเหมือนจะมีความสำคัญมากนะ อย่างที่บอกว่ารัฐบาลซีเรียนั้นอยู่รอดเพราะว่าการช่วยเหลือจากปัจจัยภายนอกนะทั้งสามประเทศนะฮะ ในส่วนของรัสเซียนั้นเนี่ย ค่อยๆที่จะ ลด ความสำคัญนะใน ซีเรียลงนะ เนื่องจากว่า รัสเซียนั้นเนี่ยมีเรื่องเฉพาะหน้าที่สำคัญกว่านะในสงครามยูเครนนะในส่วนของฮิสบุลลอฮ์นั้นเนี่ยก็เผชิญการโจมตีอย่างหนักนะจากทางอิสราเอลนะแล้วก็ต้องจัดการกับ
ครับ
ภัยคุกคามนะในเลบานอนนะในส่วนของอิหร่านนั้นเนี่ย การขึ้นมาของประธานาธิบดีคนใหม่ภายหลังการเลือกตั้งเนี่ยมาซูดเปเซสเกียนเนี่ยนะ ดูเหมือนจะมีความต้องการนะที่จะ ประนีประนอมหรือว่าปรับความสัมพันธ์นะกับชาติตะวันตกนะมากยิ่งขึ้นนะ ปัจจัยภายนอกนี้เนี่ยมันทำให้เกิดอะไรนะปัจจัยภายนอกที่เปลี่ยนแปลงไปนี้เนี่ยทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองหมายความว่ารัฐบาลซีเรียซึ่งก็ไม่ได้เข้มแข็งอยู่แล้วนั้นนะเมื่อขาดความช่วยเหลือจากพันธมิตรทั้งสามนั้นรัฐบาลซีเรียก็อยู่ในภาวะที่อ่อนแอนะเป็นอย่างยิ่งปัจจัยภายในนั้นก็เกิดจากตัวของ กองทัพนะของ ซีเรียเองนั้นเนี่ยไม่สามารถควบคุมพื้นที่นะในประเทศได้อย่างแท้จริงนะแล้วก็ มีปัญหาว่าทหารเองนะก็ขาดขวัญกำลังใจมีข่าวว่าไม่ได้จ่ายเงินเดือนนะกระทั่งว่า รถเครื่องบินที่จะนำออกมาก็ไม่มีนะ น้ำมันที่จะใช้สู้รบกับกลุ่มฝ่ายฝ่ายต่อต้านนะ แล้วก็เรียกได้ว่าการเริ่มต้นในวันที่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยที่กลุ่มต่อต้านเนี่ยเริ่มที่จะยึดเมืองต่างๆนั้นเนี่ยเกิดขึ้นในภาวะที่รัฐบาลซีเรียนั้นอ่อนแอที่สุดแล้ว
ครับ
ทางฝ่ายต่อต้านนั้นก็ดูเหมือนจะรอคอยโอกาสนี้เนี่ยอยู่นานแล้วแล้วก็ทำให้เราเห็นว่า ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะถึงวันที่ แปด ธันวานั้นเนี่ยนะ ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันนะก็สามารถที่จะโค่นล้มรัฐบาลได้นะแม้ว่าจะต่อสู้กันมานะสิบสามปีหลังเหตุการณ์ อาหรับสปริงครับผม
ครับผม จังหวะเวลาเนี่ยมันไม่ได้เผอิญไปพอดีกับเรื่องที่อิสราเอลกับ ฮิซบุลลอฮ์ตกลง พักรบอะไรกันแบบนี้ไหมฮะรวมไปถึง พื้นที่รอบนอกด้วยที่อาจารย์พูดถึงอย่างรัสเซียกับสถานการณ์ในยูเครนดูเหมือนเรื่องราวมันประติดประต่อไปถึงภาพใหญ่เป็นการเมืองระหว่างประเทศเป็นเรื่อง ใหญ่กว่าตรงแค่ซีเรียอย่างเดียวจังหวะมันแค่มาพอดีกันหรือว่ามันเชื่อมโยงกันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
มันเชื่อมโยงกันอย่างแน่นอนอย่างที่บอกว่ารัฐบาลซีเรียของบาชาร์นั้นอ่อนแอนะฮะ
ครับ
อยู่ได้เพราะการสนับสนุนจากพันธมิตรภายนอกนะเมื่อพันธมิตรภายนอกประสบปัญหานะแน่นอนรัฐบาลซีเรียนั้นก็ ที่อ่อนแออยู่นั้นก็ยิ่งอ่อนแอเข้าไปใหญ่นะ วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะนะที่กลุ่มฝ่ายต่อต้านเนี่ยที่นำโดยอายัลอันชามเนี่ยนะฮะเริ่มที่จะ บุกเข้าไปในในอเลปโปนั้นเนี่ยนะก็เป็นวันที่เดียวกับวันวันเดียวกับที่ฮิซบุลลอฮ์กับอิสราเอลนั้นบรรลุข้อตกลง หยุดยิงนะฮะ
ครับ
หมายความว่าตัวของฮิซบุลลอฮ์เองนั้นเนี่ยก็ต้อง อยู่ในภาวะที่ว่าต้องฟื้นฟูนะหลังจากถูกโจมตีนะถล่มจากทางอิสราเอลนะก็ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสนะที่จะเข้ามาช่วยเหลือทางอิสราเอลเหมือนในปี สองพัน สองพันสิบห้า นะ ในส่วนของทางรัสเซียนะ รัสเซียนั้นเริ่มที่จะถอนตัวจากซีเรียเนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อเริ่มต้นสงครามในยูเครนนะ เดือนตุลา สองพันยี่สิบสอง นั้นก็ปรากฏว่ารัสเซียก็ได้ถอน กำลังทางอากาศส่วนใหญ่ออกรวมถึงระบบป้องกันขีปนาวุธ เอส สามร้อย เนี่ยซึ่ง เพื่อว่าอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนกับอิสราเอลไม่ให้อิสราเอลนั้นเนี่ย สนับสนุนทางรัฐบาลยูเครนนะแล้วก็ และใน ปฏิบัติการ ของฝ่ายต่อต้านนั้นที่ผ่านมาในรอบหลายวันนั้นรัสเซียก็ได้โจมตี ฝ่ายต่อต้านไปแค่สองครั้งนะแล้วก็ดูเหมือนจะปล่อย ลอยคอนะรัฐบาลซีเรียหมายความว่ารัสเซียเองก็มีไม่มี ตัวของกำลังทหารนะฮะขีดความสามารถที่จะที่จะช่วยเหลือรัฐบาลซีเรียได้นะนะเครื่องบินรบที่ใช้ก็รายงานรายงานข่าวว่าเป็นเครื่องบินรบที่เป็นรุ่นเก่านะแล้วก็
ครับ
ไม่ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ปรากฏว่า มีภาพว่า ตัวของ อาวุธ ของรัสเซียที่อยู่ใน ฐานทัพอากาศของรัสเซียในซีเรียเนี่ยที่ลัตเกียเนี่ยเนี่ย ที่ชื่อว่าฐานทัพฮามีมินนั้นเนี่ยก็ได้ถูกถอนออกไปนะจำนวนมากนะแล้วก็บรรดา ตัวของอาวุธส่วนหนึ่งก็ได้ถูกบรรจุลงเรือนะออกไปจากซีเรียแล้วด้วยนะ
ครับ
ผมคาดว่าอย่างนี้ฮะผมคาดว่า ตัวรัสเซียนะ คงจะอ่านสถานการณ์ออกแล้วนะว่าตัวเองก็มีขีดความสามารถจำกัดในเหตุการณ์นี้นะ ดังนั้น การที่จะ ให้ให้รัฐบาลบาชาร์นั้นประสบความพ่ายแพ้นะประเด็นสำคัญคือว่ารัสเซียนั้นจะเสียผลประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะในซีเรียนะ หากว่าในเงื่อนไขที่ว่านะ รัสเซียนั้น ยังคงรักษานะตัวฐานทัพอากาศหรือว่าฐานทัพเรือนะไว้ไว้ได้นั้นนะ เพื่อแลกกับการที่ไม่การไม่ให้การสนับสนุนบาชาร์ต่อไปนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นทางข้อตกลงนะทางออกหนึ่งนะของทางทางรัสเซียแต่อย่างไรก็ตามฮะรัสเซียก็ได้ได้ว่า เสีย ผลประโยชน์ไปมากนะจากเหตุการณ์ในรอบไม่กี่วันนี้ครับผม
ครับผม พื้นที่ตรงซีเรียเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของทั้งมหาอำนาจในภูมิภาคแล้วก็มหาอำนาจนอกภูมิภาคอาจารย์พูดถึงรัสเซียที่ก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง ส่วนอิหร่านก็ในมุมหนึ่งเหมือนกัน ตุรกีแหละครับ เพราะว่าในการประชุมอัสตานาก่อนหน้านี้ทำกันมาแล้วประมาณ ยี่สิบ กว่าครั้งเนี่ย ตุรกีรัสเซียอิหร่านเป็นไตรภาคีที่มาหารือหาทางออกให้กับทางซีเรีย ตุรกีมีบทบาทหรือว่าได้เสียอะไรกับเรื่องนี้ฮะ
ตุรกีมีบทบาทสำคัญมากนะในการปฏิวัติ ซีเรียในครั้งนี้นะเอาเดิมทีก่อนนะเดิมที ตุรกีนั้นเนี่ยนะ ประสบปัญหานะจากเรื่องของ การที่ต้อง เป็นด่านด่านแรกในการรับผู้ลี้ภัยนะจากซีเรียนะแล้วก็ สิ่งที่ตุรกีกังวลในซีเรียนั้นเนี่ยก็คือว่าเหตุการณ์ความไม่สงบนั้นในซีเรียนั้นเนี่ยจะทำให้ผู้ลี้ภัยออกจากซีเรียมายังตุรกีมากยิ่งขึ้นนะ ดังนั้นที่ผ่านมานะมี รายงานว่านะทางทางตุรกีนั้นเนี่ยนะก็ได้แสดงความกังวลนะหากว่าจะมีการ โจมตีจากฝ่ายต่อต้านนะแม้ว่าตุรกีจะสนับสนุนก็ตามนะการโจมตีรัฐบาลนะ ตุรกีเกรงเกรงว่าหากว่าการโจมตีนั้นเนี่ยมันยืดเยื้อหรือว่ามัน มีการเสียเลือดเสียเนื้อกันมากนะฮะมันจะทำให้ บีบให้ประชาชน ในซีเรียนั้นเนี่ยออกไปจากซีเรียไปยังตุรกีอีกเดี๋ยวยิ่งเพิ่มปัญหาให้กับตุรกีที่ปัจจุบันก็มีผู้ลี้ภัยซีเรียอยู่ สามจุดห้า ล้านคนแล้วนะอย่างไรก็ตามฮะนะฮะ ทางฝ่ายต่อต้านนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์นะทางรอยเตอร์นั้นว่าได้ บอกตุรกีล่วงหน้าแล้วหกเดือนล่วงหน้าหกเดือนนะ
โอ้ครับ
ตุรกีจึงมีบทบาทสำคัญนะในปฏิบัติการของกลุ่มต่อต้านในซีเรียนะแม้ว่าไม่ได้การไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนอย่างเปิดเผยก็ตามนะแต่กลุ่มต่อต้านเนี่ยได้ติดต่อแล้วก็เปิดเผยการโจมตีให้ตุรกีทราบล่วงหน้าเนี่ยอย่างที่บอกหกเดือนนะ โดยมีการคาดการณ์ว่าตุรกีอาจให้การอนุมัติโดยปริยายนะฮะ อย่างไรก็ตามนั้นทางการตุรกีก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนร่วมหรือว่าสนับสนุนนะฮะ ตุรกีนั้นเนี่ย ย้อนกลับไปฮะนะ ตุรกี รอบไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นก็ได้เข้ามาแทรกแซงในซีเรียนะตุรกีมีทหารประจำการในพื้นที่ตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรีย แล้วก็ให้การสนับสนุน บางส่วนแก่กำลังของกลุ่มฝ่ายต่อต้านนะได้ได้ได้แก่กลุ่ม เอส เอ็น เอ นะหรือว่า The Syrian National Army นะ แต่ปฏิเสธความร่วมมือโดยตรงกับกลุ่มฮายาตตารีอัชชามนะซึ่งเป็น ฝ่ายนำนะในการโจมตีครั้งล่าสุดนี้นะ ในช่วงหลายเดือนก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานข่าวว่าตุรกีนั้นมีท่าทีที่แข็งก้าวต่อรัฐบาลอาซาดนะหลังจากที่อาร์โดอานนั้นได้ก็พยายามหาทางออกทางการเมืองนะมา สองครั้งนะแต่ว่าก็ล้มเหลวทางอาซาดนั้นไม่รับข้อเสนอเช่นนั้นนะสุดท้ายแล้วก็กลุ่มกบฏนั้นจึงเสนอแผนการโจมตีแก่ตุรกีนะแล้วก็พร้อมกับเมสเสจสำคัญที่บอกว่า เส้นทางอื่นนั้นล้มเหลวมาหลายปีแล้วลองเส้นทางของเราดูนะคุณไม่ต้องทำอะไรเพียงแต่ว่าอย่ามาขัดขวาง ตุรกีก็ดูเหมือนว่าจะอนุญาตนะไปโดยปริยายนะ อย่างไรก็ตาม การปฏิวัติในซีเรียนี้เนี่ยเรียกได้ว่า ได้ ได้เป็นประโยชน์ต่อตุรกีอย่างมากก็คือว่ามันไม่ได้ เจอเจอการต่อต้านแล้วก็ไม่ได้เจอการเสียเลือดเสียเนื้อมากมายแล้วก็เหมือนที่ตุรกีกังวลนะและที่สำคัญยิ่งทำให้ตุรกีนั้นมีบทบาทสำคัญมากในในในซีเรียหลังจากนี้นะ
ครับ
ทั้งที่ว่าทั้งจากการที่ตุรกีนั้นเป็นผู้สนับสนุนหลักของ ฝ่ายต่อต้านนะที่สามารถยึดอำนาจจาก บาชาร์ อัลอาซัดได้นะฮะแล้วก็จากการที่ตุรกีนั้นก็มีกำลังทหารนะอยู่ในส่วนของ buffer zone เนี่ยที่ตุรกีตั้งอยู่ทางทิศเหนือของซีเรียเพื่อที่จะป้องกันการแทรกแซงของกลุ่มเคิร์ดในซีเรียที่จะเข้ามาในตุรกีครับผม
ครับผมอาจารย์พูดถึงกลุ่มเคิร์ดเนี่ยก็ยังคงเป็น หนึ่งในผู้เล่นที่อเมริกาหนุนหลังว่ากันตรงๆนะครับทีนี้มันมันจะยัง อเมริกาก็ยังคงหนุนต่อไปจะเอาไว้เป็นตัวป่วนทางตุรกีมัน มันจะมีความซับซ้อนอะไรเกิดขึ้นเพิ่มไปกว่าเดิมไหมครับตรงนี้
ครับผมผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความสำคัญมากในรอบวันสองวันนี้ผู้คนอาจจะโฟกัสนะอยู่ที่ ความสำเร็จของ ฝ่ายต่อต้านนะที่นำโดยกลุ่มอายัดอาชามนะในการโค่นล้ม รัฐบาลของบาชาร์ อัลอาซัดได้ แต่การโค่นล้มนี้เนี่ยนะมันไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์ความไม่สงบนั้นจะสิ้นสุดลงทีเดียวนะเพราะว่าสภาพความจริงก่อนหน้านี้ก็คือว่าพื้นที่หนึ่งในสามของซีเรียฮะอยู่ภายใต้การยึดครองนะของฝ่ายเคิร์ดนะทางตอนเหนืออยู่นะพวกนี้ต้องการแยกดินแดนแต่ว่ายังทำไม่ได้นะ แล้วก็ กลุ่มเคิร์ดนะหลังจากนี้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าจะมีการ ออกแบบรูปแบบการปกครองยังไงมีการเจรจากับเคิร์ดยังไงที่จะสามารถที่จะนำเอานะชาวเคิร์ดนั้นเนี่ยนะเข้ามาร่วมอยู่ด้วยนะในในรัฐบาลหมายความว่าจะต้องมีการกระจายอำนาจนะให้กลุ่มต่างๆนะ แต่อย่างไรก็ตามฮะ เป็นที่เป็นที่น่ากังวลนะเช่นเช่นเดียวกันนะฮะ ว่าหลังจากนี้การเปลี่ยนผ่านนั้นมันจะเกิดขึ้นอย่างสันติหรือไม่เพราะว่าถ้าเราดูนะ ฝ่ายต่อต้านนั้นเนี่ยนะ เมื่อมีศัตรูร่วมกันก็คือรัฐบาลอาซาดพวกเขาก็สามัคคี
ครับ
ในการที่จะโค่นล้มใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่หลายๆที่ในโลกฮะเมื่อพวกเขาโค่นล้มศัตรู สำเร็จแล้วนั้น ปัญหาที่มักจะพบเจอก็คือว่าการแย่งชิงอำนาจกันใช่การแย่งชิงอำนาจอำนาจกันไม่ว่าจะเป็นในเหตุการณ์สงครามระหว่างมุจาฮิดีนในอัฟกานิสถานกับโซเวียตนะก็เกิดสงครามกลางเมืองหลังจากที่สามารถโค่นล้มโซเวียตหลังจากนั้นแล้วก็ทางตาลิบันก็ขึ้นมามีอำนาจนะได้สำเร็จแล้วก็อีกหลายๆที่ในโลกนะฮะ
เขามาเป็นศัตรูกันเอง ครับ
เพราะฉะนั้น ต้องดูว่ากลุ่มฝ่ายต่อต้านที่ก็มีความแตกต่างมีทั้งฝ่ายที่ว่าเคร่งครัดศาสนากระทั่งฝ่ายที่ว่าเป็น secular ไปเลยนะหรือว่า ฝ่ายที่กลางๆนะมันก็มีความ หลากหลายอยู่หลายหลายกลุ่มในเวลานี้ดูว่าหลังจากนี้นั้นจะรักษาความเป็นเอกภาพได้หรือไม่
ครับ
แต่ถ้ารักษาไม่ได้นั้นก็จะเกิดปัญหาต่อไปในอนาคตนะก็เกิดการแย่งชิงอำนาจกันต่อไปนะต้อง ติดตามนะต้องดูต่อไปในอนาคตครับ
ครับความชอบธรรมของรัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาดูแลซีเรียจะไปในทิศทางใดครับอาจารย์
ครับ รัฐบาลใหม่ของซีเรียเนี่ยนะ ต้องดูว่าจะมีหน้าตาอย่างไงและที่สำคัญฮะ การออกแบบ ตัวของรัฐธรรมนูญออกแบบตัวของรัฐบาลนั้นจะเป็นยังไงล่าสุดฮาดีอันบารานะผู้นำทางการเมืองนะของ เอ่อเป็นเป็นตัวแทนทางการเมืองของฝ่ายต่อต้านนะใน ในซีเรียเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายการเมืองเนี่ยนะได้ให้ข้อเสนอว่าจะให้มีการเปลี่ยนผ่านในรอบ สิบแปด เดือนเนี่ยเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเป็นกลางสำหรับการเลือกตั้งเสนอร่างรัฐธรรมนูญใน หก เดือนแล้วก็ให้ประชาชนลงมติเลือกระบบการปกครองว่าจะแบบไหน ตอนนี้จะให้มีการเลือกตั้งนะทั่วไปช่วงนี้นะฮะสำคัญว่าการออกแบบการปกครองนี้เนี่ยมันจะเป็นไปอย่างเป็นธรรมแล้วก็เกิดการกระจายอำนาจอย่างยุติธรรมให้กับกลุ่มต่างๆหรือไม่นะฮะ รัฐบาลที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยเผชิญความท้าทายแน่นอนนะด้านความชอบธรรมทั้งจากภายในประเทศแล้วก็ในเวทีนานาชาตินะฮะ แม้ กลุ่มฝ่ายต่อต้านนี้จะสามารถยึดครองพื้นที่สำคัญนะในเมืองต่างๆได้นะแต่ว่าการรวมตัวกันนะของฝ่ายต่อฝ่ายต่อต้านนั้นยังมีลักษณะที่อย่างที่บอกว่ามันแตกแยกแล้วก็หลากหลายประกอบด้วยหลายหลายกลุ่ม ตัวผู้นำฮะ อายัตตารีอัชชามเนี่ยนะฮะก็ มีถูกจัดเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะอยู่ในหลายๆประเทศแม้ว่าหลัง ท่าทีหลังณเวลานี้หลายๆประเทศก็พร้อมที่จะผ่อนผ่อนปลนนะ มุมมองที่มีต่อกลุ่มนี้ก็ตามนะ ในแง่ของความชอบธรรมภายในนะการสนับสนุนจากประชาชนนั้นก็ยังไม่ชัดเจนมากนักโดยรวมนะฮะ
ครับ
ในระดับนานาชาตินั้นการยอมรับรัฐบาลใหม่นั้นก็ยังยังไม่แน่นอนนะแม้ตุรกีจะมีบทบาทสำคัญนะฮะ แต่ว่าต้องดูท่าทีของสหรัฐยุโรปและอื่นๆนะคือประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะประเด็นว่าในในฝ่ายชาติตะวันตกนะนำโดยสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปอื่นๆนั้นเนี่ยต้องการรัฐบาลซีเรียที่มีหน้าตายังไงนะต้องการรัฐบาลซีเรียเนี่ยที่เป็นสายกลางสาย
ครับ
moderate นะแล้วก็ไม่ควรที่จะถูกนำนะโดย กลุ่มที่ ตะวันตกนั้นเนี่ยมองว่าสนับสนุนก่อการร้ายหรือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายต่างๆนะ ดังนั้น ทางตะวันตกนั้นก็คงอยากจะให้การสนับสนุนนะ ตัวของผู้นำนะที่เป็นเป็นเป็นสายกลางนั้นมากกว่านะแต่หลังจากนี้ต้องดูว่าการจัดการการเมืองภายในซีเรียนั้นจะเป็นยังไงและผู้นำนั้นจะเป็นใครนะ ถ้าหากว่าเป็นผู้นำ ที่เป็นกลางหรือว่าสายกลางนะฮะที่เป็นยอมรับของทุกๆกลุ่มได้นั้นนะก็จะซีเรียก็อาจจะได้รับการรับการยอมรับนะโดยทั่วไปจากนานาชาติแต่ว่าถ้าเป็นผู้นำนะที่มาจากฝ่าย ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวของผู้นำฮายาตอันชามปัจจุบันเนี่ยนะฮะอบูมูฮัมหมัดอัน จูลานีเนี่ยถ้าหากว่ากลายเป็นเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำซีเรียนั้นเนี่ยนะ ไม่แน่ใจเลยว่านะทาง ทางตุรกีหรือว่าทางตะวันตกนั้นจะให้การยอมรับรัฐบาลใหม่ ซีเรียหรือไม่ครับผม
ครับผมสุดท้ายขออนุญาตย้อนกลับไปอีกหนึ่งประเทศซึ่งเราได้เห็นในช่วงประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยฉวยโอกาสในช่วงสุญญากาศนี้สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองไปแล้วพอสมควรนั่นก็คืออิสราเอลเขาได้มากกว่าเสียใช่ไหมอาจารย์ณสถานการณ์ตอนนี้
ครับ ครับผู้ที่ได้ประโยชน์จาก การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในซีเรียนั้นเนี่ยก็มีตุรกี สหรัฐอเมริกาแล้วก็อิสราเอล นะฮะ สิ่งที่อิสราเอล ต้องการนะในบรรยากาศทางการเมืองในภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นคือต้องการบรรยากาศเนี่ยที่ชาติตะวันออกกลางนั้นไร้เสถียรภาพนะอยู่ในสงครามกลางเมืองเกิดการสู้รบกันเองนะในบรรดาชาติตะวันออกกลาง นะหมายความว่าชาติตะวันออกกลางเหล่านี้หรือว่ากลุ่มต่างๆนั้นก็จะไม่มีเวลาในการที่จะมาสนับสนุนการต่อสู้นะในอิสราเอลนะหรือว่าเราจะพูดได้ว่าความมั่นคงปลอดภัยนะของภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นคือความไม่มั่นคงของอิสราเอลนะในในทางกลับกันนะ ความความมั่นคงความไม่มั่นคงปลอดภัยในตะวันออกกลางนั้นนะกลายเป็นความมั่นคงของอิสราเอลนะแล้วก็อิสราเอลนั้นก็ได้ฉวยโอกาสนะในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลกองทัพของซีเรียนั้นนะก็ต้องต้องถอยออกจากพื้นที่ยึดครองเนื่องจากว่าการล่มสลายของรัฐบาลกลางนะฮะทำให้ตัวของกองทัพอิสราเอลนั้นเนี่ยได้ขยายพื้นที่ยึดครองนะในบนที่ราบสูงโกลาน ซึ่งเดิมก็ยึดครองอยู่แล้วนะแต่ว่ามันมีส่วนหนึ่งนะที่ว่าเลยพื้นที่ยึดครองไปเรียกว่า buffer zone นะ
ครับ
ก็ได้ขยายเข้ามายึดครองนะพื้นที่ในในในบริเวณนี้นะ แล้วก็ ไร้การต่อต้านนะเพราะว่ากองทัพและทหารนั้นก็ ถอยถอยทัพออกมาแล้วนะ ก็ได้ประโยชน์กับอิสราเอลในการที่จะนะขยายพื้นที่นะการยึดครองของอิสราเอลออกไปแล้วก็คงจะยากนะที่จะคืนนะแล้วก็การมาของทรัมป์นั้นดูเหมือนว่ายิ่งสนับสนุนการกระทำที่ผิดกฎหมายของอิสราเอลในการยึดครองพื้นที่รอบๆนี้นะ ผมคิดว่าหลังจากนี้ไปที่ต้องจับตามองนอกจากในซีเรียนะการปฏิวัติในซีเรียนี้แล้วนั้นเนี่ย ผมคิดว่าในเลบานอนแล้วก็ในเยเมนนั้นเป็นที่จับตามองเป็นอย่างยิ่งนะ ในเลบานอนนั้นนะรัฐบาล อิสราเอลนั้นก็คงต้องการ นะรัฐบาลเลบานอนที่เป็นมิตรกับอิสราเอลนะ
ครับ
ส่วนในกรณีของเยเมนนั้นเนี่ยนะผม ผมคาดหมายว่านะ การ ความรุนแรงในเยเมนนั้นจะกลับมาอีกรอบหลังทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีหลังจากที่มันได้สงบไปเมื่ออิสราเอลแล้วก็เอ้ยโทษทีเมื่อทางซาอุดิอาระเบียแล้วก็อิหร่านนั้นเนี่ยได้ปรับความสัมพันธ์กันเมื่อปีก่อนแต่ว่าหลังจากนี้นั้นก็คง
ครับ
มีแรงที่จะให้ความขัดแย้งนั้นกลับหวนกลับคืนมาอีกนะเป็นยุทธศาสตร์เดิมๆนะของชาติมหาอำนาจนะ
ครับ
คือสร้างความขัดแย้งและเพื่อที่จะคงอิทธิพลของ
ตัวเองเอาไว้
ตนเองไว้ในภูมิภาคต่างๆทั่วโลกครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ มีโอกาสคงได้พูดคุยกันอีกครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์